ไฟล์ดาวน์โหลด .apk อันตรายมาก ไม่ควรดาวน์โหลดมาไว้ในเครื่อง อาจจะสูญเงินในบัญชีทั้งหมด สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมายจากช่อง Cyber Channel ของเรานะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเรื่องไฟล์ดาวน์โหลด .apk กันสักหน่อยนะครับว่าไฟล์เหล่านี้อันตรายอย่างไร เรามาทำความรู้จักกับไฟล์ดาวน์โหลด .apk กันสักหน่อยนะครับ .apk ย่อมาจาก Android Package Kit เป็นไฟล์แพ็กเกจหนึ่งนะครับที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android ซึ่งไฟล์ .apk นั้นเป็นไฟล์สามารถติดตั้งแอปพลิเคชันลงบนสมาร์ทโฟนในระบบปฏิบัติการ Android โดยจะติดตั้งนอก Play Store ได้เหมือนกับไฟล์ .exe ในระบบ Windows ในคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าแอปพลิเคชันใน Play Store กับแอปพลิเคชันนอก Store คืออะไร แอปพลิเคชันใน Play Store หมายถึง เมื่อเราต้องการติดตั้งแอปพลิเคชันลงในสมาร์ทโฟน Android ของเรา เราก็สามารถค้นหาแอปพลิเคชันใน Play Store ได้นะครับ ถามว่าแอปพลิเคชันใน Play Store มีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ผมก็ตอบได้เลยนะครับว่ามีความปลอดภัยไม่ 100% สักเท่าไหร่นะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะครับ ก่อนที่เราจะติดตั้งให้เราดูให้ดีก่อนนะครับว่าแอปพลิเคชันที่เราจะติดตั้งลงในโทรศัพท์ Android ของเรา จุดประสงค์ต้องการใช้งานอะไรนะครับ แต่ก็มีความปลอดภัยมากกว่าแอปพลิเคชันนอก Play Store เพราะว่าเมื่อผู้พัฒนาแอปพลิเคชันนำแอปพลิเคชันขึ้น Play Store ทาง Google นะครับก็จะตรวจสอบเบื้องต้นก่อนครับว่าแอปพลิเคชันมีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ขัดต่อนโยบายความปลอดภัยหรือไม่ ถ้าไม่ปลอดภัย Google ก็ไม่อนุญาตให้ผู้พัฒนาแอปพลิเคชันเอาขึ้นบน Play Store นะครับ แต่ก็ยังไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าผู้พัฒนาแอปพลิเคชันสามารถนำแอปพลิเคชันของตัวเองขึ้นบน Play Store โดยทาง Google นะครับจะเข้ามาตรวจสอบภายหลัง ซึ่งนะครับอาจจะทำให้ผู้ใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนในระบบปฏิบัติการ Android ดาวน์โหลดมาติดตั้งในเครื่องก่อนแล้ว มันถึงไม่ปลอดภัย 100% นั่นเองนะครับ แอปพลิเคชันนอก Play Store หมายถึง เมื่อผู้พัฒนาแอปพลิเคชันไม่ต้องการเอาแอปพลิเคชันของตัวเองขึ้นบน Play Store อาจจะเป็นสาเหตุผู้พัฒนา application ต้องการใช้ application ในกลุ่มของตัวเอง ไม่ต้องการให้บุคคลภายนอกดาวน์โหลด โดยมาในรูปแบบเป็นไฟล์ดาวน์โหลด .apk หรือว่า application ของผู้พัฒนาขัดต่อนโยบายของ Google นั่นเองนะครับ หรือผู้ที่ไม่หวังดีมิจฉาชีพนะครับ อาจจะเป็นไฟล์ที่มีไวรัสมัลแวร์หรือว่า application พวกแฮกเกอร์สร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์ใดจุดประสงค์หนึ่งก็ได้นะครับ เราควรตรวจสอบที่มาของไฟล์ .apk ให้ดีก่อนที่จะติดตั้งทุกครั้งนะครับ โดยพวกมิจฉาชีพจะหลอกให้เราดาวน์โหลดไฟล์ .apk ในรูปแบบ เช่น หลอกให้ดาวน์โหลดแอปหาคู่ หรือเว็บพนันต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่หน่วยงานราชการเช่น กรมสรรพากร แอปสถาบันการเงินต่างๆนะครับ เราอาจจะถูกหลอกก็ได้นะครับ หรือเมื่อเราติดตั้ง application เป็นไฟล์ดาวน์โหลดแบบ .apk แล้ว ใน application อาจจะมาในรูปแบบแอปรีโมทระยะไกลนะครับ เมื่อเราติดตั้งแล้ว มิจฉาชีพอาจจะควบคุมโทรศัพท์เราได้นะครับ โดยการใช้แอปสอดส่อง เช่น รหัสผ่านแอปธนาคารอะไรพวกนี้นะครับ วิธีป้องกันคือให้เราดาวน์โหลด application ใน Play Store จะดีกว่า ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ปลอดภัย 100% แต่เราสามารถอุ่นใจได้ เพราะว่าทาง Google นะครับ ตรวจสอบตลอดเวลา ถ้าแอปขัดต่อนโยบายของ Google ก็จะถอน application นั้นออกจาก Play Store ทันทีนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราดาวน์โหลดไฟล์ .apk มาอยู่ในเครื่องของเราแล้ว ให้เราตรวจสอบดังนี้นะครับ ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์นะครับ ตัวจัดการไฟล์ตามรูปภาพนี้เลยนะครับ แล้วกดตรงที่ APKS เราก็จะเห็นไฟล์ดาวน์โหลด .apk นะครับ หรือเข้าไปที่รายการดาวน์โหลดนะครับ เราจะเห็นไฟล์พวกนี้ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ อาจจะเป็นไฟล์นามสกุล XAPK หรือ .apk นะครับ ถ้าเราเปิดขึ้นมาระบบจะแจ้งเตือนว่า เพื่อความปลอดภัยไม่อนุญาตให้ติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักจากแหล่งที่มาในโทรศัพท์ ถ้าเราต้องการจะติดตั้งแอปพวกนี้เราต้องเข้าไปตั้งค่าอนุญาตให้แอปจากแหล่งข้อมูลนี้นะครับ แต่ถ้าเราเห็นไฟล์ .apk ที่เราไม่รู้จัก หรือว่าดาวน์โหลดมาติดตั้งเมื่อไหร่ ให้เราลบออกทันทีนะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟล์ที่ไม่ค่อยปลอดภัยนะครับสำหรับระบบปฏิบัติการ iOS นะครับของ iPhone iPad นะครับไม่อนุญาตให้ application ภายนอกติดตั้งได้นะครับ อนุญาตให้ติดตั้งใน store ของระบบปฏิบัติการ iOS iPhone เท่านั้นนะครับ แต่ที่ผ่านมามีข่าวแว่วๆมานะครับว่า EU สหภาพยุโรปนะครับกำลังบังคับให้ ระบบปฏิบัติการ iOS ของ iPhone นะครับให้สามารถติดตั้ง application ภายนอกได้ โดยข่าวนี้เริ่มแว่วๆมานะครับ เพราะว่าทาง EU สหภาพยุโรปได้บังคับ Apple หรือว่าโทรศัพท์ Apple เนี่ย ให้เปลี่ยนสายชาร์จโทรศัพท์เป็น USB Type C ที่สามารถเสียบชาร์จโทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้กับทุกรุ่นมาแล้วนะครับ สำหรับความรู้ต่างๆ เรื่องไฟล์ดาวน์โหลด .apk ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ